สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo ครับสำหรับวันนี้ก็จะมากลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับการรีวิวของที่หนุ่ยไปซื้อมานะครับก็ตอนนี้เป็นเดือนวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2021 ครับก็ จะมารีวิวดูนะครับเพราะว่าวันนี้หนุ่ยก็ซื้อของมาค่อนข้างเยอะนะเยอะกว่ารอบอื่นๆนะครับวันนี้หมดไปประมาณ 5,000 กว่าเยนนะครับมาดูกันว่าวันนี้หนุ่ยได้ของอะไรมากันบ้างนะครับโอเคก็เอาออกมาเรียวๆเลยเนาะเพราะว่านี่ยังไม่ได้เอาออกมาจากถุงเลยนี่ มีอยู่ทั้งหมด2ถุงใหญ่นะครับเนี่ยมีถุงสีฟ้าอันเมื่อกี้แล้วก็ถุงอันนี้อีกอันนึง <laughs> หนักมากนะครับโอเคอันแรกเลยนะครับก็จะเป็นขนมนะครับอันนี้หนุ่ยชอบกินมากนะครับถ้าติดตามดูในส่วนของขนมที่หนุ่ยมักจะซื้อมาบ่อยๆก็จะไม่พ้นตัวนี้นะครับก็จะเป็นมันฝรั่งนะครับแผ่นทอดกรอบรส sour cream นะครับอันนี้ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน90เยนนะครับอันนี้แล้วก็ขนมครับอันนี้ก็จะเป็นแครกเกอร์แบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยราคารู้สึกว่าจะประมาณ200เยนนะครับนี่ก็จะเป็น แบบนี้เอามาแบบว่าใส่ทูน่าลงไป นะครับหรือว่าอันเนี้ยเขาก็มีเป็นรูปของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็แบบว่าใส่พวก ปลาดิบอะไรอย่างนี้ลงไปก็ได้ด้วยนะครับก็เอามาลองกินดูนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น อันพายนะครับก็จะเป็นพายก็คือพายนะครับซึ่งมันก็คือพายที่เป็นไส้ถั่วแดงแล้วก็ไม่ใช่ถั่วแดงอย่างเดียวมันจะมีถั่วที่เป็นแบบสีเหลืองๆด้วยนะครับก็จะมี2อย่างอยู่ในนี้อันนี้ก็อร่อยนะครับหนุ่ยเคยซื้อมาลองชิมแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ราคาอยู่ที่ ไม่เกิน300เยนครับอันนี้นะต่อแพ็คหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด8ชิ้นได้นะครับต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้ง อันนี้นะครับก็ไม่เกิน100เยนครับได้มา2ต้นแบบนี้ผักสลัดนะครับผักสลัดเนี่ยก็จะเป็น100ไม่เกิน140เยนครับผักสลัดนี่เป็นมะเขือเทศครับมะเขือเทศไม่เกิน200เยนเนาะ เป็น mini tomato นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวครับข้าวเย็นของหนุ่ยวันนี้นะครับก็จะเป็นเทมปุระต่างๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับคนที่กินเทมปุระก็คงจะที่ไทยอ่ะก็คงจะนึกถึงประมาณว่ากุ้งเทมปุระใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเทมปุระในญี่ปุ่นเนี่ยมันคือของอะไรก็ตามที่เอาไปชุบแป้งทอดนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแบบผักทอดหรืออะไรพวกนี้เขาก็เรียกเทมปุระหมดนะครับอันนี้เนี่ยราคาเต็มมันอยู่ที่ 84 เยนนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ตัว 3 แล้วก็ตัวคันจิตัวนี้หมายถึงว่าลด 30% นะครับ อันนี้เป็นไก่ทอดครับ เป็นไก่ที่ เขาทอดมาแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นแบบแช่ฟรีซนะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาทอดได้ง่ายๆนะครับ หรือว่าอันที่จริงหนุ่ยคิดว่าเข้า Air Fryer ก็น่าจะได้นะครับ อันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ รวมภาษีแล้ว 430 เยนนะครับ ก็จะได้ไก่มาทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็จะมีกุ้งครับ กุ้ง อันนี้เนี่ยแพ็คหนึ่งนะครับเขาเมื่อก่อนเนี้เขาเคยขายแบบว่า 30 ตัว1,000 เยนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนนะครับ เป็นลักษณะแบบว่า ขีดละ 199 เยนนะครับ แล้วก็ชั่งเป็นน้ำหนักเอานะครับ ซึ่งแพ็คนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 776 เยนนะครับ 776 เยน อันนี้ก็ทั้งหมด ประมาณ 3.6 ขีด นะครับ 3.6 ขีด ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นขนมนะครับชีโตสนะครับชีโตสก็จะอยู่ราวๆไม่เกิน 80 เยนนะครับสำหรับห่อนี้นะ อันนี้ก็หมดถุงแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูถุงต่อไปกันเลยนะครับ ขออนุญาตไม่ได้เอาออกมาจากถุงนะนี่แต่ว่านี่มันจะเป็นหมู นะครับที่เขาหมักเพื่อที่จะให้ทำเป็นสเต็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็ เป็น2 ชิ้น 455 เยนนะครับผม ก็เราสามารถที่จะเอาซื้อมาแล้วก็ใส่เข้าไปใน Air Fryer ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีส้มนะครับ อันนี้เนี่ยก็ แพ็คเนี้ย 298 เยนก็คือไม่เกิน 300 เยนครับ ก็จะได้ส้มแบบนี้มา แล้วก็จะมีไก่นะครับ อันนี้เป็นปีกไก่นะครับ อันนี้เนี่ยก็ตกขีดละ 68 เยนนะครับ ขีดละ 68 เยน อันนี้หน่วยซื้อมา 508 เยนนะครับ ก็จะได้แพ็คประมาณนี้ครับ ก็จะมีกล้วยครับ กล้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ รู้สึกว่า จะแพ็คละ 50 กว่าเยนครับ แล้วก็ซื้อ 2 แพ็คจะลดลงไปเหลือประมาณ 90 เยน อะไรประมาณนั้นครับ ก็คือไม่ถึง 100 เยน อันนี้เป็นมะนาวครับโปกาซัปโปโรนะครับ ก็จะเป็นน้ำมะนาวแท้นะครับ ก็อยากจะเอามาลองดูครับ แทนที่จะเป็นการคั้นน้ำมะนาวตามปกติ แต่ว่าหน่วยก็ อยากจะลองดูวิธีที่สะดวกง่ายอะไรดูบ้างนะครับ ก็เลยลองซื้อมาลองกินดูครับ อันนี้เนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ 130 เยนนะครับ ประมาณ 130 เยน ได้ขวดประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมครับ กระเทียมนี้ไม่เกิน 400 เยนนะครับ กระเทียม ก็จะได้กระเทียมแบบนี้1โลเลย อันนี้เป็นนมฮอกไกโดครับ นมฮอกไกโดอันนี้นะครับ ก็จะราคาอยู่ที่ 168 เยนนะครับ ยังไม่รวมภาษี 10%เนาะ นี่ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นน้ำชามะนาวครับ เป็นtea with lemon นะครับ ก็ขวดประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ราคาไม่เกิน 100 เยนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือไข่ครับ ซึ่งไข่อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบ mix size นะครับ ไซส์มันก็จะเป็นคละๆกันมานะครับ ซื้อมาแพ็คละประมาณไม่เกิน 200 เยนนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ เป็นของที่หนุ่ยซื้อมาประจำสัปดาห์นี้ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็รวมๆแล้วประมาณ 5,000 เศษๆนะครับ น่าจะเป็นประมาณ 5,300 กว่าเยนอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ของแพงไม่แพงอะไรยังไงก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนที่กำลังจะเดินทางมาเรียนต่อนะครับ ถ้าหากว่าในย่านโตเกียวราคาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าหากว่าภูมิภาคอื่นๆ มันก็อาจจะมีราคาที่อาจจะลดหลั่นตามกันไปนะครับ ก็ต้องเอาเก็บไปลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าของประมาณนี้ควรที่จะใช้เขาเรียกว่าอะไรอะค่าใช้จ่ายประจำสัปดาห์ประจำเดือนน่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่ถ้าหากว่าใครอยากจะมาทำอาหารกินเองนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าใครไม่ได้ทำอาหารกินเองมันก็ไปซื้อตามร้านก็อาจจะมีราคาที่อาจจะแพงกว่านี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะราคาถูกกว่านี้ก็ได้ถ้าหากว่าเราเจอร้านที่แบบเขาราคาถูกมากๆจริงๆนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ